เฮาหนีออกจากบ้านเพื่อหาทางกลับบ้านเฮาถือปลูกฝังให้เลี่ยนจบแล้วเฝ้าหนีออกจากบ้านด้วยเหตุผลต่างๆนาน,น้าสารพัดคนแลว้วคนเหล่าพาอเริ่มแก่โตหลายคนอานอวยหาทางกลับบ้านแต่บอแมนสุค้นกลับมาพร้อมความสําเร็จเ้อครับอาจกลับมาพร้อม,มนหนี้ิลนล่นมือกลับมาพร้อมลูกพร้อมเตา่า มาพึ่งผ้าวิธีเก่าๆของครอบครัวออกไปไกลปันไดสุดท้ายก็กลับมาหม่องนี่หม่องที่เฮาอยู่มาแต่น้อยมันคือบานเฮาไงครับหม่องที่มีความผูกพันความทรงจำความสุขหม่องที่บ่าว่าภายัยิสุขหรือทุกข์ก็ต้องกลับมาผึ่งผ้าหม่องที่บ่ได้รู้หลาบ่ได้สบายแต่เป็นยังคนที่ทิดหอดตลอดที่ถอยห่างออกไป เป็นยังล่ะครับบ้านเฮากับซํำบานเฮาล่ะครับมันบร้หรูหร่ไบริสะดวกสบายการกลับมาบ้านมันบร้สุขสบายบานใดความสุขของแต่ละคนมันบร้ซ้ำกันบางคนบริมักตากแดดตากในบริมักวิถีแบบนี้ก็มีหลายแต่สำหรับไทยบ้านอย่างเฮาพ่อกลับมาอยู่บาน ก็ต้องพึ่งฝ่าพึ่งฝนพึ่งพื้นดินพื้นป่าหากินตามภาษาบ่รวยดอกบ่มีเงินถุงมนถังมีความสุขแน่ความถูกแน่เป็นไปตามช่วงชีวิตครับเข้าหนีไปไกลปันไดสุดท้ายเข้าถิ่มความหักความทรงจำความผูกพันความห่วงใยของเจ้าของบ่ไดหลายคน ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลที่ต้องทดแทนบุญคุณมีวิถีวัฒนธรรมต้องสืบทอดสืบสารมีความเป็นไทยบ้านเฮาที่เข้าใจกันเฮาเป็นเฮาไม่ได้เป็นไทยอื่นเฮาเป็นไทยบ้านที่เกิดมาผ่อมความเหยียบง่ายต่อให้ช่วงชีวิตนี้หลายคนเข้าไปอยู่ในระบบนายทุนการแข่งขันการถือยศถือยางความรวย แต่ผมเสือว่าสุดทายเขาจะกลับมาพื้นดินทินบานบ่ได้บอกให้ทุกคนกลับบานด้วยครับแค่อยากบอกว่าบานเฮามีพื้นดินให้ลูกหลานได้กลับมาสบออมกอดได้ตลอดคอยให้กำลังใจให้ความหวังให้ความสุขลองถามเจ้าของเบิงคิดขึ้นกันบอ